มาชูหน่อยชูหน่อยชูขึ้นมาดูหน่อย ไปหนึ่งครั้งตอนนี้เรายังอยู่ที่วัดดอนจันทร์นะครับ วันนี้นูนนี่มาดูการทำโคม มงคลนะครับผมวัดดอนจันทร์รุ่น 555 นะครับเฮ้ยจะมีที่มาที่ไปยังไง เพราะว่าฟังจากชื่อรุ่นแล้วก็การทำแล้วก็ที่มาของโคมมงคลที่นี่เดี๋ยวหาคุณพี่คนสวยคนนี้ดีกว่า สวัสดีครับตัวนะครับ ให้คุณครูแนะนำตัวให้คุณพี่แนะนำตัวครับทีละคน ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อแม่น้อยนะคะ
แม่น้อยครับ
เป็นประธานกลุ่มผู้สูงอายุ ค่ะตำบลท่าศาลา
ครับ
นะคะทำอาชีพโคมด้วยนะคะ อันนี้
ชื่อพี่แป้งค่ะ เป็น ผู้ประกอบการเรื่องทำเรื่องโคมค่ะ
ผู้ประกอบทำร่วมโคม
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนคุณพี่อีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าไก่ค่ะทำค่ะป้าไก่ ทำเกี่ยวกับโครงการวิจัยเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนค่ะสังกัดกับที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
กับน้องแจ็คอีกคนนึงเป็นผู้ช่วยค่ะน้องแจ็คมานั่งนี่ด้วยลูก
น้องแจ็คอยู่ไหนครับน้องแจ็คอยู่นี่
สวัสดีครับชื่อจักรพลพร้อมใจครับชื่อเล่นว่าแจ็คครับผมเป็นพนักงานใหม่ที่มาดูแลร่วมกับชาวบ้านและชุมชนที่นี่ครับ
ที่มาของโคมนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าโคมมงคลวัดดอนจันทร์555เนี่ยไม่ได้ขำนะแต่ มันมีความหมายอะไรยังไงอะไรครับช่วยอธิบายให้ลูกเพจดิฉัน
เดี๋ยวตามขั้นตอนเลย
ค่ะ โคมมงคลห้ามงคลวัดดอนจาน55นี่ค่ะไม่ใช่ว่า555เฉยๆนะคะ ความหมายก็คือ5ที่1ก็5ปี ไอ้ข้อที่2นี่ก็500,000ดวงภายใน5ปี เราต้องทำให้ได้500,000ดวงขายให้ได้500,000 ดวง
ครับ ตอนนี้ได้กี่แสนแล้วครับ
ค่ะ ยังไม่ถึงแสนเลยค่ะ
ยังไม่ถึงหมื่นเลยค่ะ
ค่ะ
ยัง
ฝากชีวิตกับอีจันเนี่ยค่ะ
แล้ว 5ที่ 3 นี่ก็5ประโยชน์
ห้าประโยชน์
นะคะ 5ประโยชน์ ประโยชน์ที่1ก็ เพื่อเด็กนะคะ
ครับ
ประโยชน์ที่2ก็เพื่อวัดค่ะ ประโยชน์ที่3ก็เพื่อชุมชนนะคะ ประโยชน์ที่4ก็อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของโคมที่ตำบลท่าศาลาเป็นต้นแบบ
ต้นแบบ
ต้นแบบครับ
ค่ะของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วไอประโยชน์ที่5ก็รายได้มีรายได้ค่ะ
เพิ่มรายได้ของประชากรในพื้นที่
เพิ่มรายได้ ให้ชุมชนค่ะ
นี่คือที่มาของโคมมงคลวัดดอนจันทร์ 555
โคม 555 ใช่ค่ะ
เนาะ555มีความหมาย
ใช่
ไม่ได้ขำมันคือมีที่มาที่ไป51 52 53นี้มีที่มาหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ทีนี้นอกเหนือจากโคมปกติแล้วเนี่ยมีลงอักขระ
ใช่ค่ะ ลงอักขระของ
ของหลวงลุงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อักขระจะมีตอนนี้นะคะ มี3รูปแบบนะคะ
ครับ
มี3รูปแบบก็คือ ยันเลข5นะคะ ยันเลข5
ยันเลข5นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ละลูกจะประกอบด้วยยันเลข5 2ด้าน ยันเลข5นี่ก็คือปกป้องคุ้มครองนะคะ เสร็จแล้วยันที่2ก็คือจะเป็นรูปครุฑค่ะ
รูปครุฑ
รูปครุฑนี่ส่งเสริมเกี่ยวกับด้านบารมีอำนาจชื่อเสียงเงินทองการงานนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนยันที่3ก็จะเป็นรูปเจ้าเงาะค่ะ
เจ้าเงาะเดี๋ยวหาก่อนครับนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เจ้าเงาะ ค่ะเจ้าเงาะค่ะ เจ้าเงาะนี่ก็จะเน้นไปเพศค้าขายค่ะ กิจการค้าขายรุ่งเรืองค่ะ
อ๋อ นนนี่จะเอาทั้ง3ลายเลยครับ
ได้
นี่เราเอาไปฝากร้านข้าวแกงกำลังใจไหม
อยู่ใน ได้เอากี่ลูกดีครับพี่
ลูกละ
100,000ลูก
เท่าไหร่คะ
99 ค่ะ
ลูกละ 99เป็นเงินทำบุญนะคะ
99 บาทมันสามารถพับได้ด้วยนะนนรู้สึกว่ามัน
ใช่ค่ะ พับได
พับเก็บได้คุณพี่เอาขึ้นเครื่องได้สบายเลยครับเราไม่ต้องแบก
้ ตอนนี้เราทำ8สีค่ะ เราเน้น
8สี
7วันแล้วก็สีขาวเพิ่มอีกสีหนึ่ง
อ๋อ สีก็ให้ถูกโฉลกของแต่ละที่แต่ละวันวันเกิดด้วย
ของวันใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีที่มาที่ไปดีมาก
มีที่มาที่ไป
มี 300
มี300เอา3ดวงไหมครับ
เอา3ดวง
วันข้างหน้าเรา
วันเกิดพี่วันอะไรต้องเอาสีให้แมท
วันอาทิตย์สีแดงโอ้โห วันนี้ก็ได้ไอ้บ้านเด็กบ้านนอกสีแดง
ท่านอาจารย์โปรดสีแดงนะคะพี่ท่านอาจารย์ชอบสีแดง
โอ้พี่จันพระจันทร์สีแดงโอเคเลย
ท่านอาจารย์ชอบสีแดงมาก
เอา 3แดงเลยไหมครับ
เอาไปเดี๋ยว เข้ากับร้านข้าวแกงเอาสีอะไรล่ะ
เข้ากับร้านข้าวแกง
เอา3สีดีกว่า
ข้าวแกงกำลังใจก็สีแดงครับสีขาวครับ
สีแดงอ๋อนี่ได้นัก
ได้นักข่าวใหม่นักข่าวจิ๋ว
ข่าว เอากลับบ้านเลยนะ
โอเค
ไหนชอบสีอะไรคะ สีขาวเนี่ยแล้วเขาก็ต้องมีน้องๆน้องๆนี่ก็คือได้มาฝึกทำด้วยใช่ไหม
สีขาว น้องๆคือ ฝึกทำเหมือนเป็นประกอบอาชีพไปในตัวเหมือน
ทำเป็นหรือยัง
เรียนรู้สร้างอาชีพให้กับน้องด้วย
ทำเป็นแล้วเหรอจริงอะ
นะครับ โอ้ยทำยากไหมหนู
ทำไปกี่อันแล้ว
นี่ไงเพิ่งเสร็จเลยเนี่ยอันนี้เนี่ย
ไม่ยากน้องบอกไม่ยากค่ะซึ่งอันนี้ถ้าเขาทำบ่อยๆเขาก็จะได้ความรู้ไปด้วยเนาะแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยถ้ามันทำตลาดได้ดีๆเขาก็จะทำเป็นอาชีพ
ไม่ยาก ครับ
ได้อันนี้ก็คือรายได้ส่วนหนึ่งก็มาช่วยดูแลเด็กกำพร้าที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งแม่เล็กก็ต้องหาทางทุกวิถีทางนั่นแหละก็เข้าใจ
ใช่ ต้องหาทุกวิถีทางครับแม่เล็กบอกว่าพาหนูมาดูเมื่อเช้าแกบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยถ้าเกิดขายได้เนี่ยเงินจะสมทบทุนเข้าดูแลน้องด้วยแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนด้วยให้คนแก่มีงานอาชีพด้วยอะไรเงี้ย
เห็นไหม แม่เล็กเขาไม่ธรรมดาเนี่ยถ้าปีหน้าลงการเมืองเนี่ย
ใช่ แม่ ลง <laughs> ลงการเมืองเลยนะครับ
<laughs> เนี่ยตอนนี้สีก็มีแดงเหลืองขาวเขียว ส้ม
ส้ม
แล้วมีแบบพาสเทลมันดูเหมือนสีพาสเทลนะเวลาถ่ายรูปออกมามันสวยสวยสวยมากเลยแล้วเวลา
ฟ้า ใช่ใช่ใช่มันสวยนะครับ แม่พี่ชายแม่เล็กบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะแม่เล็กที่จะเอากี่แสนดวงผูกที่วัดอ่ะ
23 ตุลาเหรอ
อ๋อกฐินลอยกระทง
อ๋อที่นี่เขาจะมีเทศกาลยี่เป็ง ปิยะมหาอ๋อที่เขาจะจัดงานใหญ่
อ๋อ
เวลาเขามีงานใหญ่อะค่ะก็เขาก็จะทำโคมเนี่ยขายแต่นี้เงินที่ได้ก็จะไปทำบุญเนาะ
ครับ
คนที่บางคนอาจจะมาไม่ได้เนี่ยเขาก็จะ เขียนชื่อ
เขียนชื่อแล้วก็แขวนให้
แล้วก็ให้แขวนไว้ในงานแล้วก็จะได้รับพรมงคล
ใช่มีชื่อมีวันเกิด
ไปพร้อมๆกันแม้ว่าตัวไม่ได้มาก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะเนี่ย
เขาเรียกทำบุญออนไลน์นะพี่ช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้
อันนี้ทำบุญวันเกิด
ทำบุญวันเกิด
5 มิยอ66นะคะ เห็นไหมน่ารักไหมอันนี้ถ้าใครอยากทำบุญนะคะถ้าเขาอยากทำบุญนี่ติดต่อที่ไหนคะคุณแม่คะ
น่ารัก
มีเพจค่ะ มีเพจค่ะ
เพจชื่ออะไรคะ
เพจทัศสา ทัศสาค่ะ มาไป
โชว์หน้า
เพจทักษาเหรอคะ
หน้าเพจหน่อย
โชว์หน้าเพจให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
หรือว่าที่วัดดอนจันทร์ได้ค่ะที่วัดดอนจันทร์ได้
ไม่ทำเพจชื่อโคมมงคล
อืม
ชื่อโคมได้ค่ะเพจชื่อโคม
เหรอคะ ไม่ทำเพจชื่อโคมมงคลเหรอคะมีไหมเพจชื่อโคมมงคลก็มีนะคะ
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะ ชื่อโคมเพจชื่อโคมอะไรนะคะ
อ๋อชื่อโคมเฉยๆเหรอ
มาชื่อโคเดี๋ยวกำลังหาครับ
ป้าไก่เพจ ทัศ
เดี๋ยวกำลังหาค่ะกำลังหา
ที่จริงถ้ากระจำเพื่อแบบเพจโคมมงคลวัดดอนจันทร์555เงี้ยคนน่าจะ
คนน่าจะได้มาตามหาง่ายๆนะแม่
จำได้แล้วน่าจะตามหาได้เจอ นี่เยอะมาก
สีไหนอีกไหมคะ
สีไหนอีกไหมคะหนูจะเลือกให้พี่เหรอคะชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
น้องมิว
มิวขายของสิมิวขายดิว่าโคมมิวน่ารักยังไงมั่งไหนขายให้
<laughs> คือ
ทำเองไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้มิวทำเองอันเนี้ย
อันนี้อันนี้พี่
เพื่อนทำ
ใช่ค่ะมันมีของเด็กที่ได้ทำด้วยค่ะ
แล้วตกลงโคมหนูชื่ออะไร
โคมหนูชื่อ มิววัดรันจันทร์มันตึงค่ะ
<laughs>
โคมหนูชื่อโค
โคมหนูชื่อโคมชื่อรุ่น
มมงคล
อ๋อ
วัดดอนจันทร์
โคม
555 นี่
555 เราต้องท่องโคมเราให้ได้ก่อน เอาใหม่ดิเอาพูดดิ
โคม
อันนี้ชื่อเพจ
โคม
โคมหนูชื่อโคมมงคลวัดดอนจันทร์555ค่ะ
เป็นนะครับ เพจอะไรนะครับ
อย่างงี้ถ้าใครสนใจนะคะ
อ๋อ
เอาสีขาวแล้วสีอะไรอีกดี
เปิดใหม่เลยคุณพี่
เปิดใหม่เลย
อันไหนมิวเรื่องสีม่วงเหรอลูกอ้าวสีม่วงมา
เปิดใหม่เลยไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าเนี่ยขอบคุณครับเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับเข้าไปดูได้ที่เพจนี้นะครับชื่อว่าทัศสานะครับผมตามนี้เลยนะ
ก็ต้องเจอกับสีเหลืองแล้วสิ ใช่ไหมหรือชมพู
ลูกเพจแคปไว้แล้วก็ไปตามหามันเป็นมงคลกับชีวิตเนาะตามชื่อรุ่นก็บอกเลยนะครับว่าเพจไม่ใช่เพจโคมมงคลวัดดอนจันทร์555 นะครับก็แรกเริ่มเลยเมื่อกี้ตอนที่
สีม่วง
Live ตอนแรกมีที่มาที่ไปของคำว่า555 นะครับผมแล้วก็
ค่ะแล้วก็ ส
นอกจากเราจะได้โคมที่เป็นมงคลกับชีวิตแล้วนะครับน้องยังได้ช่วยสนับสนุนน้องๆได้มีอาชีพนะครับแล้วก็ได้ช่วย
ชมพูดีกว่าเนาะ เอานักข่าวพี่ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ดูแลน้องๆนะครับผมในการ
น้องนักข่าวไปไหนแล้ว
นำเงินมา
น้องนักข่าว
บริหารแล้วก็นำเงินมาช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆของวัดด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ
มาถือไม้ถือไม้
คนเฒ่าคนแก่แถวๆนี้ก็จะได้มีอาชีพทำด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบครบวงจรเลยตั้งแต่เด็ก
ห้าหมู่บ้านนะ
5หมู่บ้านด้วยนะครับซึ่งจริงๆแม่เล็กช่วยอธิบายหน่อยว่าโคมเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนนะครับ
ต้นกำเนิดคือคนของ หมู่3ตำบลท่าศาลาเป็นที่เริ่มเลย
ครับ อืม
โคมนี้มาจาก เชียงตุง
ครับ
คือเชียงตุงก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกัน เพราะว่ามัน
อืม
เรื่องนานมาแล้วเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเราเลยที่ว่าทำตั้งแต่แรกๆ
ครับ
เป็นหัตถกรรมที่ออกจากหมู่บ้านของเรา ที่ไปทั่วประเทศไทยนะคะออกมาจากหมู่3ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็มา ทำการพาณิชย์กันนะมาไปตรงนั้นตรงนี้ไปรับ ไปขายไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดอยู่จุดตรงนี้อะค่ะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็ขยายเป็น5หมู่บ้านตำบลท่าศาลา
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้พื้นที่ของวัดด้วยนะครับมา
ใช่
ในการตั้งเขาเรียกอะไรนะตั้งจุดให้กับใครที่มาทำบุญแวะเข้ามาสามารถมาซื้อมาทำบุญมาร่วมทำได้นะ
ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญชอบมากๆคือการสร้างอาชีพให้กับน้องๆสร้างความรู้ให้กับน้อง
ตรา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 ได้เรียบร้อย
อือหืออะไรนะ
จุดที่วัดมันก็รู้อยู่แล้วบวร
ทำบุญแล้วด้วยสวยไหมคะ
บ้านวัดโรงเรียน เพราะฉะนั้น
บ้านวัดโรงเรียน
เราถึงสนับสนุน
ครับ
ค่ะ
นี่
เป็นโครงการที่มีคุณค่านะคะแต่ว่า
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกๆองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ
เดี๋ยว จะไปเล่าให้ลูกเพจฟังนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกเพจสนใจอันไหนเดี๋ยวให้เขาไอ้นี่มาแล้วเดี๋ยวจะกลับมาช่วยอีกทีหนึ่ง
ได้
ช่วยใกล้เทศกาลอ่ะต้องช่วยกันได้ขาย
ได้ค่ะภายใน5 ปีนี้ต้อง
ภายใน5 ปีนี้ต้อง 500,000
ทำ 500,000
5ปี
ให้ได้
500,000 ตรงให้ได้
ไม่งั้นจะครบ55ไม่ได้
มีเป้าหมาย
ใช่
มีเป้า
เนาะ
ถูกต้อง
หมายมีเป้าหมาย
มันจะต้อง 5
5 ปี
ให้ครบ 5 5 5
เนี่ยดูค่ะแค่3สีเนี้ยเดี๋ยวจะเอากลับกรุงเทพก็สวยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะไปแขวน
4 สีนะคุณพี่นะ
4 สีเอาขอโทษเมื่อกี้หยิบ3เพิ่ม4แต่เนี้ยเดี๋ยวจะไปแขวนใครที่เป็นลูกเพจจะมาบุฟเฟ่ ทุเรียนเดี๋ยวจะได้เห็นนะ
ทุเรียน ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาไปขายเดี๋ยวไป ที่บ้านอีจันจัดบุฟเฟ่ทุเรียน
ตอนนั้นเหรอ
คนแบบจองถล่มทลาย
ทุเรียนใต้เหรอ ทุเรียนใต้เหรอ
ทุเรียนจันทร์ค่ะ
ทุเรียนจันทบุรี
อ๋อทีนี้เด็กดอนจันทร์ได้หนึ่งคันรถ
คนถล่มทลายมาก
ไทยบูชาสามารถ
แล้วตอนนี้แพงแล้วไม่มาละปีที่แล้วมาตั้ง 2-3 ครั้งอ่ะ
อืม
เหรอ
ใช่
แต่ปีนี้ทุเรียนน้อย
ส่งเงินมาแล้วก็
ทุเรียนน้อยหา
แล้วเขา
เราจะแขวนแล้วก็ส่งให้
ยาก
ส่งไปจีนนะเมื่อคืนเห็นบอกกิโล 600
อืม ก็ให้เข้าไปติดต่อเนาะติดต่อหน้าเพจเลยนะครับว่าพอโอนเงินปุ๊บ
แต่ถ้าในแง่
ได้
ทางกลุ่มก็จะทำการ
ถ้าไม่แกะก็ตากไว้
ทำแล้วก็ผลิตอย่างนี้นะครับให้น้องๆผลิต
ให้
แล้วก็จะส่งให้กับที่บ้านไปถึงบ้านเลยนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวของโคมมงคล วัดดอนจันทร์55นะครับผมก็ฝากด้วยสำหรับลูกเพจคนไหนที่สนใจเดี๋ยวอีจันจะกลับไปเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็นี่น้องๆน่ารักมากเลย สร้างอาชีพให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ติดต่อผ่านทางเพจวัดดอนจันทร์ได้นะ
ครับติดต่อทางเพจวัดดอนจันทร์ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โคมนี้จะต้องถึง500,000คงไม่ได้ที่จริงอยากให้เกินเลยนะแต่ว่าให้เกินเยอะๆเลยเนาะแต่ขั้นต่ำคือ500,000นะทุกคนนะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวนูนี่ขอลง Live ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามได้ในเพจอีจันนะครับสวัสดีคุณพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ